พลตำรวจเอกสันต์ ศรุตานนท์ ลาออกตำแหน่งนายกสมาคมกรีฑา เล่าปัญหาเอเชียนเกม นายกสมาคมกรีฑาไทยประกาศลาออก ขอรับผิดชอบต่อความผิดหวังของคนไทยทั้งประเทศ เล่าปัญหาเอเชียนเกมครั้งนี้ ผลงานไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าเท่าใดนัก สำหรับทัพนักกรีฑาทีมชาติไทย ที่เพิ่งจะคว้าได้สองเหรียญเงินเท่านั้น จาก หนึ่งร้อย เมตรชายของบิวภูริพล บุญสอน และทีมลมกดสาวไทย ประกอบด้วยสุภาวรรณ ธิปัตย์ สุภานิชบุญเกิด ออนอุมาเชษฐา และสุกานดาเพชรรักษา ล่าสุด สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เผยแพร่แถลงการณ์ของพลตำรวจเอกสันต์ ศรุตานนท์ นายกสมาคม โดยเล่าปัญหาเอเชียนเกมครั้งนี้ โดยระบุว่า ผมพลตำรวจเอกสันต์ ศรุตานนท์ นายกสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้เข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬากรีฑา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับร้องขอจากอดีตนักกีฬากรีฑา ซึ่งขณะนั้นรับราชการเป็นตำรวจ ขอให้ผมมาช่วยเหลือสมาคม ซึ่งสถานะทางการเงินตกต่ำ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับเป็นจำนวนหลายสิบล้านผมได้พิจารณาแล้วเห็นว่าสมาคมนี้เป็นของประชาชนคนไทย เป็นสมาคมที่ไม่มีผลประโยชน์ และไม่มีการพนันขันต่อ สมาคมมีนักกีฬาที่ต้องดูแลทั้งชายและหญิง ตั้งแต่ระดับยุวชน เยาวชน ประชาชน จำนวนหลายร้อยคนต่อปี มีภาระค่าใช้จ่ายสูง ผมซึ่งเคยเป็นอุปนายกในสมาคมนี้มาก่อนสิบกว่าปี เมื่อผมได้พิจารณาถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ จึงได้ตอบรับสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว โดยไม่มีใครสมัครเป็นคู่แข่ง เดิมนายกสมาคมดำรงตำแหน่งคราวละ สอง ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปี ซึ่งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง ไม่เคยมีใครมาสมัครแข่งขันด้วย เหล่าสมาชิกสโมสรกีฬากรีฑาของแต่ละจังหวัดและภาคส่วนต่างๆ ซึ่งมีมากมายกว่า หนึ่งร้อย สโมสร ก็มีมติเลือกผมเป็นนายกสมาคมโดยเอกฉันท์ทุกครั้ง ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ผมต้องทุ่มเทกำลัง หารายได้เข้าสมาคม จนสมาคมหมดภาระหนี้สิน และมีเงินเหลือเก็บสะสม สามารถซื้อที่ดินจำนวน ห้าสิบ ไร่ ที่ตำบลสามโคก จังหวัดปทุมธานี และขณะนี้ได้ปรับปรุงสร้างเป็นสนามกีฬากรีฑามาตรฐาน โดยการรับรองของสมาพันธ์กีฬากรีฑาโลก เป็นแห่งแรกในประเทศไทยผมเป็นนักกีฬาประเภทอื่นในระหว่างที่เรียนมัธยมและโรงเรียนนายร้อย ไม่เคยเล่นกีฬากรีฑามาก่อน ดังนั้นถึงแม้จะเป็นนายกสมาคม แต่ก็ไม่เคยเข้าไปก้าวก่าย หรือแทรกแซงการสร้างนักกีฬา หรือจัดทีมกีฬากรีฑาแต่อย่างใด ผมมอบให้เป็นหน้าที่ของสตาฟโค้ชมืออาชีพ ในการวางตัวนักกีฬา และการวางแผนการแข่งขันแต่เพียงฝ่ายเดียวมาตลอด ที่ผ่านมาผมทำหน้าที่ในการบริหารในเรื่องหารายได้เข้าสมาคม เพื่อช่วยเสริมรายได้ของสมาคมเพิ่ม จากที่ได้รับรายได้จากงบประมาณของประเทศ อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวย แต่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาโดยเฉพาะสมาคมกีฬากรีฑา ซึ่งขณะนี้มีจำนวนนักกีฬาหลายร้อยชีวิตที่ต้องดูแล ผมจึงต้องดิ้นรนของงบจากภาคส่วนต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเสริม เพื่อให้มีรายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ให้สมาคมขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเกิดความผิดพลาดในการวางแผนของผู้จัดการทีมในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบเก้า ณ ประเทศจีนในครั้งนี้ผมก็ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบของนายกสมาคมไปได้ ผมต้องขอโทษที่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง และผมก็รู้สึกเหมือนกับประชาชนคนไทยทุกคน อันหนึ่ง ผมมาที่เมืองหางโจวในครั้งนี้ ผมมาในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่มาเชียร์นักกีฬา โดยค่าใช้จ่ายเป็นเงินส่วนตัวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรมที่พัก ค่ายานพาหนะ ค่าอาหาร ผมไม่ได้ใช้งบประมาณของประเทศหรือของสมาคมแม้เลยแต่บาทเดียว ผมขอรับผิดชอบต่อความผิดหวังของคนไทยทั้งประเทศ โดยขอลดบทบาทในฐานะนายกสมาคม และขอให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในสมาคม จัดประชุมเลือกตั้งนายกสมาคม ครั้งต่อไปให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้